วันนี้วันตรุษจีน
วันนี้มันตรุษจีนนะครับ
คุณบอยเข้าบ้านนะคะ
บอสเซอร์ไผ่เด้เพิ่น ไม่เวลาผมได้เงินมาเนี่ยผมก็สิเอามาให้ยายให้ยายเราเห็นแล้วเราก็สิดีใจแล้วเราก็สิยกใส่หัวแล้วก็เราก็สิว่าสาธุเราสิว่า เงินหาได้เนาะ มาเบิ่งนี่ดูนี่ ยาย มาพี่มาพี่
โอ้ยน้ำตาก็สิไหลได้บัดนี้
มาดูอะไรเนี่ย
อุ่นน่ะแล่นได้แล้ว
แลนแลนแลน
เดียว สาธุรักมาเลย
นั่น
สาธุขอบคุณค่ะ
เอาเบิ่งเบิ่งจักบาทนี่จักบาทเอา
สาธุรักมาหลายๆเด้อ
เอา
มาอะไรนี่สาธุ
พวงมาลัยได้นี่
ว่านี่ ไปทางไหนก็มีผู้ เป็นหักเป็นผู้คนหอม
เอา
หอมพวงมาไล่เงินมาไล่คำเอาสาธุ
คันเอาให้เสียวไปเฮ็ดหยังนี่
จักสิไปเฮ็ดหยังเหลียว ที่มาลิดปิดปิ้งที่เหรอ
โอ้ย ซื้อมาลิดปิดปีซะสิหมด
เมื่อนึงก็ไปซื้อมีดกับเจียว300 เฮ้ยคือว่า240เนาะบัด
อืม อืม
เอาให้300บ่ทอดแม่หนูมือนั่นแม่
อืม
กูเลยบ่ขึ้นไปวาดแล้วหรอกเลยบ่ขึ้นไปหาเขา
อืม อืม
สาธุหลังมาหลายๆ
เว้าบ่ผิดเลยเนาะ
ไปวัดกระจาดน้ำหาไปยี่สีด้วยล่ะ
เออ อยากหาเราเฮ็ดหยัง
ตะกี้ คือว่าอยากให้ลูกรวยแต่มันรวยแม่นที่จงให้มันว่าสนุก
อืม
พุ่นน่ะว่าแม่นไห้บ่
ให้แล้ว
หือเลาไห้แล้ว
เป็นไห้ นั่นอยู่ล่ะ
ตาแดงแล้ว
อืม
ยายสวยเลาไห้
ครับ
ป๊าดผู้ใดมา
จักผู้ใดละ
ผู้ใด
คำว่ามาไกลบ่จัก
มาแม่
จักไผมาละ จักคน
ป๊าดลูกชายแหม่
เขาเอาแชมพูมาแพ็คบอก
ลูกชาย
ไป
ไปไป
อะไร
วันนี้เข้าบ้านกันทั่วหน้า
ก็ได้ใจ ว่าใช่ดอกเกิบ ว้าว
โอ้ยบ่าวนนท์
พอดีแล้วกินไส้มาขามให้แม่ด้วย
มันมา มันว่าไม่เห็นหน้ามันว่า
ไปน้ำบอมือแรง
ไปใช่ละ
ไปบุญเหลียวฟังลำ
ไก่มันสิไปปะล่ะ
ไก่ซะดอก บ่ไก่ดอก
เขาผ่านหนีไม่ได้หลายเขาว่าส่งก็ได้
เอาไปน้ำแน่แล้วอยากฟังหมอลำ
แต่เมียบ้านน้ำดอก แต่เมียบ้านน้ำ
ไงลูกชายแล้วลูกชายนนท์
แล้วบอกว่าเข้าใจมือแรงมืออื่นเขาก็สิ
หนูแม่แตนกับ หนูวีดไป
ผ่านบ้าน
นี่ไป
มือแรงก็สิเมื่ออยู่
เมื่อวาน
พุ่นน่ะ
ไปเก็บเสือ
<laughs> ลูกชายนนท์
ไปใส่นะ
อ้ายว่า
โอ้หอบไปแล้ว
สิมา เอาอันทะเบียนบ้านครับลืมทะเบียนบ้าน
สายจอบนะคะ สายจอบนะคะเนี่ยสายจอบบอยสิริชัย
เขาทะเบียนบ้านน้ำ
โมเมนต์ครับข่อยลืมไปเนี่ย
น้องทัดใจเกินร้อย
ตื่นมาท่านตะเกีย
<laughs> นุ่นเท่าแก่น้อย อะไรหัวหน้าน้อย
บักหนาหน่อยฮะมันหยังบ่เฮ็ดหยังจักอย่างจักว่าเอาอีหยังกันแน่ สิเฮ็ดคลิปไปหยังถ่ายเอาแต่หน้าเนาะหาบ่มีหน้าให้ถ่าย เจ้าของเฮ็ดจังไดสิได้มี ทำมาหากินต่อไปบัด ก็ต้องทำงานต่อเนาะถ่ายคลิปเขาถ่ายเสริมซื่อๆ
ไอ้ที่มันไปใช้อยู่
บ่ต้องเบิ่งสภาพเด้อรถตู้รถขายของ
ขายของ ต้องเบิ่งดอกว่ารอบ่รอเขาเลยขายของ
รถขายของ บาดน้องทัด
สภาพก็คือคนขับนั่นล่ะ
เจ้า น้องทัด เจ้าคือผู้ใหญ่ขึ้นคักเสียเป็นบ่าวเลยผมบ่เห็นเจ้าโดดเลย
สภาพก็คือคนขับนั่นล่ะรถตู้
บาดเป็นบ่าวเลยแม่ เนี่ย โอ้ลอยอีกต่างหาก
ไปย่องมันรอ สิรอเลยนั่น
เนี่ย รอต่างหาก
น้ำก็บ่อาบจักเที่ย
เบิ่ง กระสร้างน้ำว่าอาบเบิ่งข้างนอก อ้าวบ่ได้ไปดมมันดอก
รอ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 เราเอาบ่เอาจาน
โอ้ย ตายตาย โอ้ยยาสกปรก บ้านมันนี่เข้าบ้านพร้อมหน้าพร้อมตา เดี๋ยวเบิ้งหน้าเบิ้งหน้าเนี่ยนี่พร้อมหน้าพร้อมตาดีใจบ่จ้า
ซื้อแม่มาลาพร้อม ดีใจอยู่ค่ะคุณอาเวียก
เออหมูแรงไปกาชาติมื้อนี้จะไปกาชาติน้ำลูกบ่จ้า
จ้าว่า
ไปแม่หมูแรงนี่ไปพายายสวยไปเบิ่งหมอลำเนี่ย
เออ
ฮะ
โอ้ขึ้นหนาว
ไปใส่ ไปด้วยไปด้วย
ไป
นี่ สภาพแม่ค่ะ <laughs> นี่ออเดอร์